ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แอนฟิลด์วอชรายงานว่าย้อนกลับไปในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำได้ดีเหมือนกันก็คืออูโก เอกิเตเก้ ศูนย์หน้าของทีม แม้ว่าเกือบที่จะมีชื่อเป็นผู้ทำประตูได้แล้ว แต่ถูก วี เอ อาร์ ยึดประตูคืนเพราะจังหวะนั้นล้ำหน้าไปก่อน และถึงแม้ไม่มีประตูในเกมนี้ แต่การเล่นของเขาก็มีความสำคัญต่อทีมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในการไล่เพรสซิ่งที่ดุดันตั้งแต่แนวรุก ก็คือเขาเป็นคนแรกเสมอ การเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวในแนววิ่งของเอกิเตเก้นั้นค่อนข้างน่าสนใจ และประทับใจต่ออาร์เนอร์อย่างมาก การเพรสซิ่งของเขานับว่าเป็นจุดเริ่มต้นในหลายๆจังหวะที่ทำให้ทีมได้เปรียบ และมีโอกาสกดดันให้คู่แข่งหรือแนวรับเกิดความผิดพลาดได้เสมอ นอกจากการเคลื่อนที่ของเอกิติเก้ที่มีประโยชน์อย่างมากแล้วนั้น เทคนิคในการไปกับบอลและบังบอลเอาบอลไว้กับตัวก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่เอามาใช้แล้วสร้างประโยชน์ให้แก่ทีมได้เช่นกัน ทั้งนี้เขายังมีหน้าที่สำคัญในการคุมพื้นที่ที่สำคัญในจังหวะที่ทีมต้องตั้งรับจากลูกตั้งเตะและลูกเตะมุมต่างๆอีกด้วย และบ่อยครั้งที่สามารถช่วยทีมเคลียร์บอลออกไปได้ดีเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ เอกิติเก้ตอนนี้กลายเป็นกองหน้าที่ดูจะเข้าระบบมากที่สุดแล้ว เขามีทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นกองหน้าที่ดีได้เลยจากนี้นะครับ หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ นั้น มีรายงานว่าทั้งเจดอนซานโชและเอียนมาเซน สองนักเตะของวิลล่ารีบตรงดิ่งเข้าไปหาโมฮาเหม็ดซาลาห์เพื่อทำการขอแลกเสื้อกับเขา แต่ดูเหมือนว่าเป็นอีกครั้งที่ซาลาห์ได้ตกลงแลกเสื้อกับนักเตะวิลล่าคนหนึ่งไปแล้วก่อนหน้านี้ เขาจึงบอกกับทั้งสองคนซานโชและมัตเซนว่าให้ตามไปเอาเสื้อของเขาที่หน้าห้องแต่งตัวได้เลย เขาพร้อมที่จะแลกกับนักเตะทุกๆคนอยู่แล้ว ตัดเรือไปก่อน เนฟฟันธงหงทีมเดียวดีพอเบียดปืน แกรี่เนวิลตัดสินใจตัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกจากการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ และเชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่จะสามารถหยุดยั้งอาร์เซนอลไม่ให้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ อาร์เซนอลยังคงเดินหน้าไปอย่างราบรื่นในเส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทีมของมิเกลอาร์เตต้าเอาชนะเบอร์ลี่ สองต่อศูนย์ อาร์เซนอลกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ และเนวิลก็คาดหวังว่าถ้วยรางวัลจะได้ตั้งตระหง่านในตู้โชว์ที่เอมิเรตส์สเตเดียม อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษยังได้ตั้งข้อสงสัยถึงความสามารถของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการท้าทายเส้นทางแชมป์แม้ว่าพวกเขาจะมีเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีมอยู่ก็ตาม พร้อมกล่าวว่ามหันตภัยร้ายที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวสำหรับอาร์เซนอลอาจมาจากลิเวอร์พูลลองดูสิอาร์เซนอลอาจจะเสียแชมป์จากจุดนี้ก็ได้เนวิลกล่าวกับ เอ็น บี ซี Sport ผมเข้าใจว่าทำไมมิเกลอาร์เตต้านักเตะอาร์เซนอลและแม้แต่แฟนบอลถึงมองข้ามความคิดที่ว่าพวกเขาต้องคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ แต่พวกเขาเป็นทีมที่คงเส้นคงวาที่สุดและพวกเขาสร้างผลงานมาได้แบบนี้มา สาม หรือ สี่ ฤดูกาลแล้ว จริงๆแล้วผมเคยทายผลไว้ว่าพวกเขาจะได้แชมป์ลีกมาสามฤดูกาลแล้วและแน่นอนว่าพวกเขาทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรผมคิดว่าพวกเขาน่าจะทำได้ในฤดูกาลที่แล้วตอนที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์เพราะผมคิดว่าถ้าแมนซิตี้ผลงานตกลงมาอาร์เซนอลต้องเป็นทีมที่ทำได้ คงไม่มีใครแก้ตัวแทนอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ได้และนั่นไม่ใช่ผมที่ไปกดดันอาร์เซนอลผมแค่คิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในลีกและมีทีมที่เหมาะสมนี่เพิ่งเดือนพฤศจิกายนเองมันบ้ามากที่จะบอกว่าคุณควรคว้าแชมป์ลีกจากจุดนี้แต่พวกเขาควรจะได้แชมป์และถ้าคุณไม่ใช่มิเกลอาร์เตต้าหรือนักเตะอาร์เซนอลบางทีคุณอาจจะพูดได้อย่างมั่นใจ เหตุผลที่ผมมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ลีกได้ก็เพราะเราต่างคิดมาเสมอว่าใครกันที่จะหยุดพวกเขาได้ถ้าในฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลเสียเฟอร์กิลฟันไดหรือโมฮาเหม็ดซาลาห์ไปพวกเขาคงลำบากแน่แต่ผมนึกไม่ออกเลยว่าอาร์เซนอลจะแย่ยังไงหากเสียผู้เล่นคนไหนไปตอนนี้และนั่นหมายถึงโอกาสเป็นแชมป์ของพวกเขาด้วยนั่นก็เพราะเซนเตอร์แบ็กสองคนที่พวกเขาเซ็นสัญญาเมื่อช่วงซัมเมอร์ทุกตำแหน่งมีผู้เล่นที่ครบเครื่องบุคโยซาก้าเคยเป็นตัวเลือกเดียวในอดีตแต่ตอนนี้โนนี่มาดูเอเก้เข้ามาตอนที่เขาบาดเจ็บทุกตำแหน่งพวกเขาถูกเสริมทัพด้วยคุณภาพในระดับเดียวกันหรือลดลงเพียงเล็กน้อย แล้วใครจะแย่งตำแหน่งจากพวกเขาล่ะอาร์เซนอลเหลือแค่ต้องเอาชนะตัวเองไม่ใช่แค่คว้าชัยชนะ ผมไม่คิดว่าแมนซิตี้จะกลับไปอยู่ในระดับที่พวกเขาเคยอยู่และกลับไประดับเดียวกับอาร์เซนอลได้เป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นอัจฉริยะแต่เขายังไม่มีผู้เล่นหรือทีมที่เล่นในระดับที่ต้องการ ลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่จะหยุดพวกเขาได้แต่พวกเขาต้องกลับมาสู่เส้นทางโดยเร็ว แอนดี้ รีดอดีตมิดฟิลด์คนดังของนอตติงแฮมฟอเรสต์ชี้ว่าการที่ลิเวอร์พูลปล่อยลุยดิอาซไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกแสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นความผิดพลาด หงส์แดงทุ่มเงินไปกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์เสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ฟอร์มการเล่นในภาพรวมไม่ดีนักแม้จะชนะ ห้า เกมแรกในพรีเมียร์ลีกโดยฟอร์มช่วงที่ผ่านมาแพ้ถึง หก จาก เจ็ด เกมหลังก่อนจะมาชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ ในเกมล่าสุด อดีตแข้งวัย สี่สิบสาม ปีวิจารณ์เรื่องตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลโดยชี้ว่าการปล่อยสตาร์ทีมชาติโคลอมเบียถือเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ ลิเวอร์พูลใช้เงินไปมหาศาลและถ้าอาร์เนอร์ สล็อตคิดว่าทีมของเขาควรจะใหญ่กว่านี้บางทีพวกเขาน่าจะจ่ายน้อยลงและได้ผู้เล่นมากขึ้นรีดกล่าวกับ บี บี ซี Radio ไฟว์ Live ถ้าจะบอกว่าพวกเขาไม่มีทีมที่มีขนาดใหญ่มากพอคุณต้องลดงบประมาณให้เหมาะสมถ้าคุณต้องการสร้างสโมสรที่สามารถสร้างทีมได้ทุกด้านเหมือนกับที่ลิเวอร์พูลควรทำสำหรับผมหนึ่งในความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดจากเรื่องนี้และคุณก็คงเห็นแล้วว่าเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนที่บาเยิร์นมิวนิกก็คือลุยดิอาซเขาแสดงให้เห็นถึงพลังอันยอดเยี่ยม เอเมรี่ลังเลใช้เอลเลียตเลี่ยงเข้าเงื่อนไขซื้อขาดฮาวิเอลเลียตมีแนวโน้มที่เสียฤดูกาล สองพันยี่ สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ไปแบบว่างเปล่า โดยที่แอสตันวิลล่าไม่ซื้อขาดจากลิเวอร์พูลเมื่อจบซีซั่น อินดิเพนเดนต์รายงานว่าอูไน เอเมรี่เฮดโค้ชแอสตันวิลล่าอาจหลีกเลี่ยงที่จะใช้งานเอลเลียตโดยไม่จำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าเงื่อนไขบังคับซื้อขาดจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก เอลเลียตย้ายจากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมแอสตันวิลล่าในสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่รายงานระบุว่ามีข้อบังคับซื้อขาดหากกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีลงสนามครบ สิบ เกมในซีซั่นนี้กองกลางทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นดาวเด่นชุดแชมป์ยูโรรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลงเล่นไปแล้ว ห้า เกมภายใต้การคุมทีมของเอเมรี่ โดยโค้ชชาวสเปนดูเหมือนจะไม่ให้ความสำคัญกับเอลเลียตมากนัก แม้ว่าเล่นได้ทั้งบทบาทจอมทัพหมายเลขสิบ และตัวรุกริมเส้นฝั่งขวา เอลเลียตไม่มีชื่ออยู่ในทีมเกมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ทั้งที่ไม่มีปัญหาบาดเจ็บและพลาดเกมเยือนลิเวอร์พูลอยู่แล้ว เพราะติดสัญญายืมตัวก่อนหน้านั้นก็เคยนั่งสำรองแต่ไม่ได้ลงสนาม สาม เกมติดต่อกันมาแล้ว และจนถึงเวลานี้เพิ่งลงตัวจริงไปเพียงเกมเดียวในพรีเมียร์ลีก The Independent เปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะยกเลิกสัญญายืมตัวสำหรับฮาวิเอลเลียตกับทางแอสตันวิลล่าหลังจากที่นักเตะไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรจนถึงตอนนี้ สัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลของเอลเลียตนั้นมีเงื่อนไขซื้อขาดแบบถาวรในเงินจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์โดยคาดว่าเงื่อนไขนี้จะเกิดขึ้นหากเขาลงเล่นให้กับวิลล่าครบ สิบ นัด ตอนนี้เอลเลียตลงเล่นไปแล้ว ห้า เกมแต่ถูกถอดออกจากทีมวิลล่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว และไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในพรีเมียร์ลีกเลยตั้งแต่เดือนกันยายน เขาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่คาดว่าเขายังไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับอูไน เอเมรี่ผู้จัดการทีมได้ และแน่นอนว่าหากสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาในการยกเลิกสัญญา และพาเอลเลียตกลับมาเพื่อมองหาโอกาสในการย้ายทีมอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้ ฟ้าหลังฝนแล้วใช่ไหม ขอขอบคุณบทความจากตังกุย มันอาจจะยังบอกไม่ได้หรอก แต่ที่แน่ๆกองเชียร์ในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อคืนวันเสาร์พร้อมลุยฝ่าพายุฝนไปด้วยกันกับอาร์เนอร์ กระทั่งตอนที่เกมเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะออกหัวหรือก้อย เสียงตะโกนเชียร์เรียกชื่อเขาก็ยังดังกึกก้อง อาร์เนอร์สล็อตลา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  แน่นอนอยู่แล้วคงไม่ใช่เดอะคอปทุกคนบนอัฒจันทร์หรอกที่ประทับใจผลงานของอาร์เนอร์ในซีซั่นนี้ แต่พวกเขาพร้อมวางมันลงชั่วคราวเพื่อทำในสิ่งที่พวกเขาเห็นว่าควรทำที่สุดณเวลานั้น ในช่วงเวลาที่หม่นหมองที่สุดช่วงที่เต็มไปด้วยคำถามที่สุด อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะให้กำลังใจกัน มันมีความหมายมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ยินมัน เสียงตะโกนร้องเพลงให้ตอนที่สกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์ ตอนที่เราไม่ได้ขึ้นนำหรือเป็นจ่าฝูงของลีก แต่เป็นในช่วงเวลาที่ผมกำลังพบกับความยากลำบาก คำพูดของอาร์เนอร์หลังจบเกมบอกความรู้สึกทุกอย่าง พลังที่ได้รับจากแอนฟิลด์นั้นท่วมท้น ทุกคนรู้ว่าทีมกำลังพบกับปัญหา ตัวอาร์เนอร์เองก็กำลังถูกมรสุมรุมเร้าอย่างหนัก ถูกกลด่า ถูกดูแคลน เสียงตะโกนร้องเพลงอาร์เนอร์เพื่อส่งกำลังใจให้เขาในห้วงเวลาที่แม้บางคนยังอาจขุ่นมัวและไม่แน่ใจ แต่พวกเขาก็ไม่รีรอที่จะตะเบงเสียงเชียร์เพื่อส่งต่อพลังให้กับคนที่กำลังต่อสู้กับอุปสรรค ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ลุยมันไปด้วยกัน และจะหกล้มคุกคลานก็กลิ้งโคโลไปด้วยกัน ลิเวอร์พูลคว้าสามคะแนนได้ด้วยผลงานที่ดีแน่นอนเรายังคงตอบไม่ได้ว่ามันเป็นฟ้าหลังฝนที่สดใสไหม เพราะเพิ่งจะเป็นแค่เกมเกมเดียว และอย่างน้อยยังมีอีกสองแมตช์หนักอึ้งรออยู่ทั้งเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเบรกทีมชาติ หากกระนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในแอนฟิลด์เมื่อคืนวันเสาร์คือความสวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพของการสนับสนุนและร่วมหัวจมท้ายกัน ในยามยากลำบาก ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งโค้ชนักเตะกองเชียร์และทุกๆคนแอนฟิลด์ทำให้เราเห็นอีกครั้งถึงความพิเศษของมัน พิเศษทั้งสถานที่ พิเศษทั้งผู้คน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ